ดวงรายปักษ์ของผู้ที่เกิดในวันพุธกลางวัน วันพุธกลางคืนวันพฤหัสบดีในห้าเรื่องสำคัญการเงินการงานสุขภาพโชคลาภและความรัก จะเป็นอย่างไรบ้างก่อนไปรับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจหรือคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอในการทำคลิปครั้งถัดๆไปด้วยนะคะ ในเดือนมกราคมช่วงปักแรกนี้ดาวศุกร์โคจรเป็นวิปริตเข้าสู่ราศีมีนเกณฑ์อยู่ในมหาอุดภพวินาศแห่งดวงเมือง ดวงโลกจะทำอะไรต้องระวังและวางแผนดีๆในทุกวันเกิดในช่วง สิบห้า วันแรกของเดือนกุมภาพันธ์ หกแปด จะมีผลอย่างไรในห้าเรื่องสำคัญของแต่ละวันเกิดกันบ้างซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ ขอให้ปีใหม่นี้สมหวังทุกประการ ร่ำรวยมั่งคั่ง โปรโมชั่นเดือนแห่งความรักจัดให้แบบจุกๆคุ้มๆทั้งสำหรับคนโสดและคนมีคู่ใครอยากรู้มีคนเข้ามาไหมให้เลือกดูเหมาเหมาคนโสด คนมีคู่มีคนคุยให้ดูดวงสมพงษ์เงื่อนไขเป็นไปตามที่หมอกำหนดไว้ในหมายเหตุนะคะ ดวงรายปักษ์ของผู้ที่เกิดวันพุธกลางวัน ช่วง สิบห้า วันแรกของเดือนกุมภาพันธ์ หกแปด เริ่มต้นที่เรื่องการเงินถือว่าอยู่ในช่วงที่หมุนเงินได้ แต่ยังไม่ได้ตามที่หวังก็จริง แต่ก็ราบรื่นส่วนในเรื่องของการงานเหนื่อยหน่อยแต่จะมีความเจริญก้าวหน้าเป็นไปตามที่หวัง ส่วนในเรื่องของสุขภาพให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับโรคเดิมให้พบแพทย์ตามสั่ง ส่วนในเรื่องของโชคลาภไม่มีโชคในเรื่องของการเสี่ยงดวง มาถึงเรื่องความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ช่วงนี้ความรักยังไม่ราบรื่นเท่าไหร่นัก ระวังทำให้เกิดการอึดอัดหรือถอยความสัมพันธ์ได้ ส่วนคนที่ยังโสดอยู่ยังไม่มีคนเข้ามาดวงการงานโดดเด่นมากกว่าความรักให้เน้นทำมาหากินไปก่อน ดวงรายปักษ์ของผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืน ช่วง สิบห้า วันแรกของเดือนกุมภาพันธ์ หกแปด เริ่มต้นที่เรื่องการเงินถือว่าอยู่ในช่วงที่หมุนเงินได้ แต่จะหมดเงินเพราะคนที่รักหรือคนรักรอบตัวจะทำให้เสียเงิน ส่วนในเรื่องของการงานหากหางานอยู่จะไม่ได้งานง่าย อย่าเพิ่งคิดจะออกจากงานให้ทนทำที่เก่าไปก่อน อาจจะมีกดดันหน่อยส่วนในเรื่องของสุขภาพให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ ภูมิแพ้ไข้หวัดมาถึงเรื่องโชคลาภไม่มีโชคในเรื่องของการเสี่ยงดวง ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ช่วงนี้อาจจะมีน้อยอกน้อยใจกันบ้าง มีอะไรให้พูดคุยกันตรงๆ ส่วนใครที่ยังโสดอยู่ช่วงนี้ยังไม่มีคนเข้ามาให้เน้นขยันทำงานทำเงินไปก่อน ดวงรายปักษ์ของผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี ช่วง สิบห้า วันแรกของเดือนกุมภาพันธ์ หกแปด เริ่มต้นที่เรื่องการเงินถือว่าอยู่ในช่วงที่สามารถผ่านไปได้ แต่ก็ค่อนข้างเครียดยังไม่มีเงินใช้จ่ายในอนาคต ไม่ได้เป็นไปตามแผนที่วางไว้ส่วนในเรื่องของการงานหากหางานอยู่จะได้งาน เน้นขยันอดทน หากต้องทำงานที่เดิม ความขยันถึงจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ส่วนในเรื่องของสุขภาพให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับอาหารการกิน ท้องอืดท้องเสียอาหารเป็นพิษมาถึงเรื่องโชคลาภจะไปตกในเรื่องของการงาน แสดงว่าจะมีงานดีๆเข้ามาให้ขนขวายเอาไว้ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ช่วงนี้อย่าพูดจาไม่ดีใส่กันห้ามใช้อารมณ์ในการพูดความรักจึงจะราบรื่น ส่วนคนที่ยังโสดอยู่ช่วงนี้ยังไม่มีคนเข้ามาให้เน้นขยันทำงานทำมาหากินไปก่อน ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ หากท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ ไลน์ Official ไอ ดี แอท สี่ สี่ แปด เอ็ม ไอ คิว เอฟ วาย ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยหากเกิดการผิดพลาดประการใดขอบคุณค่ะ